สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาพูดถึงพลังงานความรักนะคะ เหมือนกับว่ามันจะเป็นพลังงานที่เด่นมากในวันนี้นะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ามาแล้วรู้สึกได้สัมผัสได้ว่าพลังงานความรักที่เด่นมากในวันนี้เขาน่าจะอยากให้ทำนะคะ อยากอยากจะให้มาพูดถึงแรนดอมนะก็วันนี้หยิบไพ่ขึ้นมาไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ของความรักเช่นกันนะ ก็แน่ชัดเลยว่าเป็นพลังงานที่เด่นพอสมควรน่าจะมีพลังงานที่มีหลายๆคนนะที่อาจจะตรงกับ ความรักครั้งนี้ก็ได้ เพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีความรักที่สมหวังกันเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่มีใครรอคอยนะคะ ที่จะได้เจอที่จะได้พบกับความรักที่สุขสมหวังชื่นใจก็ตามที่จะเป็นความรักที่มีความมั่นคงต่อกันและกันจนกระทั่งเป็นครอบครัวก็ตามนะ หรือคนที่เคยเป็นครอบครัวก็จะกลับมามีความรัก มีความชื่นอกชื่นใจ มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานความสุขความเกี่ยวกับความรักนะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ก็อยากจะมาพูดมาเตือนให้ทุกคนได้รับรู้เพื่อบางคนที่ในช่วงก่อนหน้านี้หรือแม้แต่ช่วงนี้ก็ตามที่มีความ จมปักกับอดีตที่มีความโศกเศร้าเสียใจหรือมีความรักที่มันนิ่งเงียบกันไป แล้วก็ยังมองไม่ออกว่าในอนาคต ความรู้สึกดีๆที่เกี่ยวกับความรักหรือว่าความรักที่ตัวเองรอคอยนั้นมันจะกลับมามีความสุขหรือทำให้คุณได้มีความสุขใจได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นความรักใหม่ๆก็ตาม อาจจะมีคนที่รอคอยความรักที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับความรู้สึกกับชีวิตของตัวเองให้มันดีขึ้นก็ตามนะคะ ก็ พลังงานนี้ก็เด่นมากเลยนะ ยังไงก็มาดูมาฟังกันนะ ก็เป็นพลังงานสุ่มโดยรวมเช่นเดิมนะคะ ก็ถ้าใครไม่ตรงก็ฟังเอาสนุกสนุกนะ สำหรับคนที่รอคอยนะคะ มีการรอคอยเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะให้เขามีความรู้สึกที่ เติมเต็มหรือว่ารู้สึกกับคุณ เช่นคุณเหมือนกันนะ ใครที่รอคอยข่าวดีนะคะ รอคอยคนที่คุณรัก รอคอยคนที่ คุณต้องการให้เขามาอยู่เคียงคู่กับชีวิตคุณนะ คุณก็อาจจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยนั้นนะคะ ก็อาจจะได้มาเจอหน้ากันนะ มาพูดคุย อาจจะมีการกินเลี้ยงสังสรรค์กันเกิดขึ้นนะ เพราะเป็นการรอคอยที่ทำให้คุณชื่นอกชื่นใจมีความสมหวัง สมหวังพอสมควรนะคะ และบางทีนะคะ ความคิดถึงที่คุณส่งให้เขาหรือเขาคิดถึงคุณมากๆ บางทีมันอาจจะส่งถึงกันได้นะ มันอาจจะสะท้อนให้กันและกันรู้สึกถึงกันและกัน รู้รับรู้นะคะว่าเขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน คุณคิดถึงเขามากแค่ไหนนะ มันเป็นพลังจิตทางด้านจิตวิญญาณของคู่กันก็เป็นได้นะคะ ถ้าคนคนนั้นมีความตั้งมั่นในความรักนะ มีความมั่นอกมั่นใจในความรู้สึกความรักที่มีต่อกัน ก็อาจจะส่งถึงกันได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าความรักที่เหมือนกับเงียบหายกันไปนะคะ มันนิ่งเงียบกันไป อาจจะทำให้คุณทั้งสอง หรือคุณนี่แหละรู้สึกว่าเป็นความรักที่นิ่งเงียบที่มันมีแต่ความเจ็บปวดเสียใจนะ บางคนอาจจะไม่ได้ทุรนทุรายมากมาย แต่รู้สึกว่าชีวิตไร้ซึ่งการมีสีสันนะคะ ไร้การมีชีวิตชีวา ใช้ชีวิตไปวันๆนะ แต่รู้สึกว่ามันจะกลับลุกโชนขึ้นมาอีกทีนะคะ ในใจคุณนะคะ ในใจเขาเช่นกัน เพราะว่าจะมีคน take action มีคนเดินเข้าหา มีคนเข้ามาหาคุณ เดินทางมาพบพูดคุยกันนะคะ ก็จะต้องจัดการอุปสรรคที่มันทำให้คุณทั้งสองได้นิ่งเงียบจากกันไป ไม่ว่าจะเป็นช่วงระยะทางที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อคุณทั้งสองนะคะ ก็ก็การที่เข้ามาเจอหน้าเจอหน้ากันครั้งนี้แหละ มันก็จะทำให้กระชับไมตรีกระชับความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็การที่พบกันครั้งนี้รู้สึกได้ว่าบางทีคุณอาจจะนิ่งเฉยกับความรักนะ แต่รู้สึกว่าคุณจะมีความสดชื่น มีความสุขกับการที่ได้พบกันเจอกันครั้งนี้เชียวนะคะ ก็เรื่องราวต่างๆสำหรับคนที่เคยเจอมาก็คือว่าบางทีมันอาจจะมีความไม่ชัดเจนหรือไม่สบายสบายใจอาจจะมีการถกเถียงความรักกันเกิดขึ้นในก่อนหน้านี้สำหรับบางคนบางคู่นะ การที่จะเกิดความรักในครั้งนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็นมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนรักที่นิ่งเงียบกันไปที่รู้จักกันแล้ว เคยเคยมีความรู้สึกดีๆให้กันแล้ว หรือจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นใหม่ๆที่พบเจอหน้ากัน แล้วได้พูดคุยกันแล้วก็สานสัมพันธ์กันในที่สุดนะ แล้วมาพูดถึงว่าประเด็นของคนที่เคยมีเรื่องถกเถียงกันและทำให้ความรักนิ่งเงียบกันไป ที่ตัดสินใจหยุดจบปัญหาหรือ ทิ้งเว้นห่างสถานะความรักความรู้สึกที่มีต่อกันนะก็บางคนอาจจะจบไปแล้วนะคะก็มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้คิดตัดสินใจได้เลยว่า คุณควรจะเริ่มต้นใหม่นะไม่ว่าจะเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ๆก็ตามนะคะการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ถ้าเป็นคนเก่าก็เหมือนกับนับหนึ่งใหม่เลยนะคะเหมือนกับเริ่มใหม่กันเลยนะส่วนสำหรับคนที่มองหาคนใหม่ๆคนเก่าคุณได้หันหลังจบไปแล้วคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่เช่นกันการการที่มีความรักครั้งนี้คือการเริ่มต้นใหม่ทั้งคู่นะการเริ่ม สำหรับคนเก่าก็คือเริ่มรับนับหนึ่งใหม่เลยไม่เอาเลยโละทิ้งเลยไอ้ความที่ ไม่เข้าใจกันไอ้ความที่จบปัญหากันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะใครถูกใครผิดก็คงไม่รื้อฟื้นมาแล้วไม่อยากจะพูดถึงแล้วนะคะ เพราะรู้สึกได้ว่าการที่ถกเถียงกันไปมันจะไม่จบไม่สิ้นนะก็ถ้าต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ก็คือว่านับหนึ่งใหม่เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะคะก็ถ้าคุณทั้งสองคุยกันได้รู้เรื่องได้ตกลงกันแล้วถ้าไปต่อมันก็ต้องมีการเริ่มต้นใหม่ทั้งนั้นนะก็ รู้สึกได้เลยว่าไอ้ความที่ห่างไกลกันน่ะมันทำให้คุณทั้งสองคนน่ะมีความแบบ เสียอกเสียใจคิดถึงแบบว่าโหยหากันและกันนะคิดถึงแล้วก็เศร้าใจ แล้วก็อยากเจอหน้านะคือตัดความรู้สึกความสัมพันธ์มันไปได้ ในการกระทำจริงๆอะแต่ความรู้สึกมันตัดไม่ได้สำหรับคุณกับเขานะรู้สึกว่ามันเป็นยิ่งห่างไกลยิ่งโศกเศร้าเสียใจยิ่งเดินออกไปจากกันมันยิ่งไม่มีความสุขนะคะรู้สึกได้เลยว่า มันไม่มีความสุขมันมีแต่ความทุกข์ใจแล้วก็เศร้าเสียใจอาจจะเก็บไว้ไม่ให้ใครรับรู้ก็ตามรู้เพียงคนเดียวก็ตามนะแต่นั่นแหละ ความรู้สึกหรือคุณนั่นแหละรู้เองว่าคุณมีความสุขแค่ไหนหลังจากที่ห่างหายกันไปหลังจากที่จบความสัมพันธ์กันไปนะคุณตัดใจได้หรือเปล่าคุณรู้ตัวเองนะคะว่าคุณมีความสุขมากไหมแม้ว่าจะตัดไม่ขาดแต่มันก็ทำให้คุณ หยุดนิ่งแล้วก็ก้าวต่อไปไม่ได้จะเจอความรักใหม่ๆมันก็ไม่มีกระจิตกระใจความรู้สึกที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครมันยังรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ต่อเก่าๆทั้งนั้นนะคะนั่นแหละคือความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาไม่เขาก็คุณนั่นแหละที่รู้สึกแบบนี้มากๆนะคะ ก็นั่นแหละมันจะเป็นคนที่มีการ action ขึ้นมาอาจจะเป็นฝ่าย ใครก็ตามนะคะ ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็ตามที่รู้สึกได้ว่า มันต้องมีการ action ทำอะไรสักอย่างแล้วการนิ่งเงียบมันไม่ช่วยอะไรสักอย่าง ปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆ แล้วมันก็ทำให้เจ็บปวดเสียใจกันทั้งคู่นะ ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานี่แหละ มันจะมีความคิดที่ตรงกันก็คือ อยากกลับมาพูดคุยกันอีกทีนะ ถ้ามันแก้ไขได้ก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป สำหรับเขาดูเหมือนว่าจะมีความมั่นอกมั่นใจที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ ก็ยังมีความรัก มีการรอคอย แล้วก็ถ้ามันมีไอเดียดีๆ หรือมีสิ่งที่ คุณคิดว่ามัน ไปด้วยกันได้นะ ยังมีข้อตกลงกันแล้ว คุยกันแบบหารือกันแล้ว มันน่าสนใจคุณก็อาจจะไปต่ออาจจะ ลองเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ก็ได้นะคะ แล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อ้อนวอนขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ว่าขอให้กลับมาเจอกันอีกที ขอให้ คุณกับเขาได้มาพบกันอีกทีนะคะ ก็นั่นแหละอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ยัง ยังอยากจะพบเจอคุณยังยังอยากจะรู้จักอยากจะสนิทกันยังอยากจะมีความสัมพันธ์เดิมที่เคยรู้จักคุ้นเคยหรือบางทีก็อาจจะเป็นแฟนกันแล้วนะคะ อยากจะกลับเข้ามายังรักษาสถานะความสัมพันธ์เดิมไว้ ไม่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงไป ไปเป็นแบบเจอคนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะไม่อยากให้คุณเจอใคร เขาก็ยังไม่อยากเปิดใจให้ใครเช่นกันนะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไปไปไม่ได้ในช่วงนี้ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาก็ตามก็ยังไม่มีใครที่น่าสนใจสำหรับเขานะ ก็บางทีก็อยากจะ แบบว่า มัดใจคุณให้ได้อะการกลับมาครั้งเนี้ยนะคะ เขาก็อยากจะ เอาชนะใจคุณนะคะ แบบผูกมัดความรู้สึกให้คุณดีกับเขาให้ได้ ให้มันแบบแน่นแฟ้นกันให้ได้นะ อาจจะมากกว่าเดิมนะคะ ก็จะทำให้คุณชอบเขาให้ได้ ให้คุณแบบเอ่อมีความรู้สึกดีๆกับเขาให้ได้ แล้วก็คิดที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะพูดคุยกันในเรื่องใดๆก็ตามนะ ให้มันมีความมั่นคงก้าวหน้าพัฒนา เร็วขึ้นนะ ในเรื่องของความมั่นคงที่คุยกันจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม จากแต่ก่อนอาจจะคบกันและคุยกันในเรื่องแค่ความสำคัญสัมพันธ์ที่แบบ จีบกันหนุ่มๆสาวๆมองแค่ ความรู้สึกความต้องการหรือบางทีก็มีแค่ความรักๆใคร่ๆนะแต่ตอนนี้อาจจะมองการไกลไปถึงอนาคตมีการที่วางแผนที่จะอยู่ร่วมกันก็เป็นได้นะคะก็อยากจะทำให้คุณภาคภูมิใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นนะตอนนี้ที่ผ่านมาเขาอาจจะได้รับรู้แล้วว่าการที่นิ่งห่างกันไปแล้วการที่ เราสองคนได้คิดตัดสินใจทำแบบนั้น มันก็มาพูดคุยกันว่ามันดีไหมแล้วคุณพร้อมจะไปต่อกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเขารู้สึกว่าเขาก็ขาดคุณไม่ได้นะ ขาดคุณไปมันก็เหมือนกับขาดอะไรไปที่มันแบบ เป็นสิ่งจำเป็นอะที่จะต้องมีคุณแล้วอะนะเขาคิดอย่างนั้น ก็บางคนก็คิดว่าคุณเป็นของที่ สิ่งของที่มีค่าสำหรับในชีวิตเขาเขาเขาขาดไม่ได้ บางทีก็อาจจะมีเข้ามาพูดคุยแล้วก็มีของติดไม้ติดมือที่ทำให้คุณ ชื่นอกชื่นใจหรือว่าเป็นของชอบของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม accessory ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็อาจจะซื้อของ อะไรที่ผู้หญิงชอบมานะก็อาจจะมีการเอาใจคุณเกิดขึ้นนะแต่ของสิ่งนี้อาจจะเป็นของที่คุณเคยอยากได้เคยอยากมีหรือคุณได้มาแล้วคุณจะมีความรู้สึก ประทับใจแล้วก็มีความสุขที่ได้รับมานะคะไม่ว่าจะเป็น ถ้าบางคนไม่ซื้อของก็อาจจะมี ของขวัญมีเงินมีอะไรมาให้คุณก็ได้บางทีก็อาจจะมี เครื่องประดับอะไรมาให้คุณนะ เพราะว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณแล้วนะบางทีบางสิ่งบางท่านก็รู้สึกแล้วว่ามัน เขาคิดได้แล้วว่าเขาไม่ยอมสูญเสียคุณเพราะว่ามันรับรู้ได้เลยว่าเสียคุณไปอ่ะชีวิตเขามันแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยบางคนก็ใช้คำว่าอับเฉาไปเลยนะคะการเงินการงานมันก็ไม่ค่อยคืบหน้าเพราะว่าความรู้สึกของเขามัน ไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะคะทั้งๆที่บางทีก็อยากจะตัดใจจากคุณแต่มันก็ทำไม่ได้เช่นกันก็อาจจะเป็นคู่บุญกันนะที่กลับมาที่เจอกันแล้วก็ไปต่อกันได้ในครั้งนี้คือบุญบารมีกุศลที่ทำร่วมกันมาด้วยก็เป็นส่วนใหญ่นะ และแล้วคุณอาจจะได้เป็นครอบครัวเดียวกับเขาก็ได้ในอนาคตอาจจะมีสร้างครอบครัวมีการแต่งงานเกิดขึ้นมีมีลูกมีหลานเกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบยุติธรรมแล้วล่ะถ้าใครเคยแบบว่า ไม่ให้ ความยุติธรรมซึ่งกันและกันการครั้งนี้กลับมาเจอกันครั้งนี้ก็จะรับรู้ได้ว่าควรทำอะไรให้มากที่สุดนะควรทำอะไรควรจะเติมเต็มควรจะแก้ไขสิ่งใดที่เคยผิดพลาดไปแล้วสิ่งใดที่เคยละเลยต่อกันสิ่งใดที่คุณอาจจะไม่เห็นในตอนนั้นไม่เห็นคุณค่าหรือละเลยที่จะกระทำไปละเลยที่จะเอาใจใส่ละเลยที่จะพูดจาดีๆใส่กันละเลยที่จะ คิดถึงหรือทำให้กันนะก็บางทีคุณอาจจะคิดได้แล้วก็จะไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นที่ทำให้คุณทั้งสองได้พลัดพรากจากกันก็ได้นะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ อุปสรรคนะเจ้ากรรมนายเวรได้เปิดทางให้คุณแล้วได้ ปลดปล่อยให้คุณแล้วหรือเขามีโอกาสแค่นั้นที่จะทำให้คุณได้ไม่มีความสุขหรือว่า ความรักของคุณ มีอุปสรรคนะจากนี้ไปรู้สึกว่า เขาจะเปิดทางให้คุณแล้วก็ห่างหายไปจากชีวิตคุณแล้วนะคะในเรื่องของสิ่งลี้ลับนะสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะก็จะเป็นพลังงานที่ เอามาบอกเอามาพูดให้คุณฟังนะคะตอนนี้เขาเตรียมพร้อมเตรียมตัวแล้วที่จะมา บอกความในใจที่จะเข้ามาพูดคุยที่จะเข้ามาพบเจอหน้าคุณนะแล้วก็จะพูดเรื่องราวทั้งหมดที่ได้บอกไปแล้วนะ หลังจากที่เขาได้คิดแบบนี้นะจากที่เขาเคยเครียดก่อนหน้านั้นมาแล้วเขาคิดที่จะลงมือทำตามแผนการทั้งหมดที่จะเข้ามาคุยกับคุณแล้วก็จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะเขาก็นอนฝันดีเกิดขึ้นนะจากที่นอนฝันร้ายหลับหลับตื่นตื่นตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยพอเขาตัดสินใจที่จะทำแล้วก็ลงมือทำนะหลังจากนั้นถ้าได้เริ่มต้นใหม่กับคุณก็จะเป็นชีวิตที่ดีสำหรับเขาเขาก็อาจจะไม่มีความรู้สึกที่แย่ๆกระวนกระวายใจหรือเครียดบางคนก็นอนไม่หลับนะ พลานจะเป็นซึมเศร้าเอานะคะก็นั่นแหละคุณคือแสงสว่างในชีวิตเขาคุณคือสิ่งที่มาเติมเต็มในชีวิตเขา เขาก็คือสิ่งที่มาเติมเต็มในชีวิตคุณเช่นกันนะต่างคนต่างทำให้กันและกันมีความสุขใจถ้ามาอยู่ร่วมกันอันนี้คือคู่บุญบารมีและความรักที่จะเป็นเนื้อคู่ที่จะมาอยู่กับคุณในเร็วๆนี้หรือคุณจะได้พบเจอเขานะไม่ว่าคนคนนั้น คุณจะรู้จักกันมาหรือไม่ก็ตามก็จะเป็นพลังงานโดยรวมที่เอามาพูดให้ฟังนะวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะที่เข้ามารับฟังกันจนจบคลิปก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังรักกันเช่นเดิมนะคะที่ยังมี การติดตามกันอยู่แน่นแฟ้นเพราะว่ารู้เลยว่าโพสต์ไปก็มีคน กดอ่านกดคอมเมนต์ให้กำลังใจนะแอบดูอยู่นะขอบคุณมากที่ให้การต้อนรับที่ให้กำลังใจกันและกันก็ขอสิ่งที่ดีๆกลับคืนสู่ เอฟ ซี ที่มีน้ำใจที่กดให้กำลังใจกดคอมเมนต์ให้กันและกันกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะขอให้มีสิ่งดีๆสิ่งใดที่คุณต้องการต้องที่คุณปรารถนาก็ขอให้สมหวังปรารถนานะคะแม้บางคนอาจจะไม่ต้องการเรื่องความรักแล้วหรือบางคนยังต้องการอยู่ก็ตามก็ขอให้สมปรารถนานะคะก็ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ